ว้าว อีนิดซื้อรถใหม่ให้ตัวเองด้วยละมันดูเท่มากเลย และนี่คือรถใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ เจ๋งมากเหมือนกัน นี่เธอไม่รถใหม่ของฉันเลยอะ ไม่ เธอซื้อมาเหมือนของฉันต่างหากละ สาวๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ รถของพวกเธอดูดีมากเลยนะ ทำไมต้องสู้กันว่าใครซื้อก่อนล่ะ โอ้ดูเหมือนว่า challenge กำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะ ลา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 พัสดุสีเหลืองของฉันมาส่งแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะกำลังตกแต่งรถงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะฉันกำลังจะมีรถยูนิคอร์นสีรุ้ง เพื่อที่จะทำแบบนั้นฉันเพียงแค่ต้องใช้พรมสีรุ้งที่อ่อนนุ่มแบบนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องปูพรมให้ทั่วทั้งคันแบบนี้เลยเพราะฉันไม่อยากให้รถของฉันเหมือนของเวนส์เดย์นะอย่าลืมกันกับล้อสีรุ้งด้วยนะเอาล่ะใส่เข่าด้วย โอ้โหอีนิดรถของเธอดูน่ารักและยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เวนส์เดย์เธอคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดยังไงงั้นเหรอฉันไม่อยากแสดงความคิดเห็นกับสีฟุ้งฟิ้งแบบนั้นหรอกแต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันแต่งรถในสไตล์ของฉันเองฉันแค่ต้องการสั่งซื้อทุกสิ่งที่ฉันต้องการแบบนี้ก็เรียบร้อยโอ้มีคนมาส่งแล้วล่ะ ทำไมเขาก็น่าซีดแบบนั้นล่ะเขาเป็นอะไรไปไหมใช่นี่คือเควนตินเขาทำงานอยู่กับเขาแดคูล่านะขอบคุณนะเควนติน เอาล่ะมีอะไรบ้างนะสเปรย์สีดำคือตัวเลือกที่ดีในการพ่นสีรถให้เราเป็นสีดำที่ฉันชอบ ทั้งรวดเร็วและก็สวยงามคอยดูนะสีขาวมันแย่มากพร้อมแล้วล่ะ แน่นอนเราต้องการอุปกรณ์เสริมด้วย ฉันอยากได้รถแวมไพร์นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟันและก็เขี้ยว รถของฉันดูน่ากลัวมากแทบลืมหายใจเลย เห็นไหมล่ะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย รถแบบใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ โอ้มันดูน่ากลัวมากเลยล่ะ เอ๊ะนี่เธอสั่งอะไรมาอีกแล้วเหรอ ใช่มันยังขาดอะไรไปอีกนิดหน่อยนะของเล่นสองสามชิ้นสำหรับตกแต่งภายในรถ ไม่อย่างนั้นข้างในรถมันจะดูน่าเบื่อไป วางพรมสีรุ้งบนที่นั่งด้วยแม่จ๋าดูสิมันน่ารักมากเลยสดใสมากด้วยเบาะหลังด้วยนะเพราะว่าฉันมีเพื่อนมากมายที่ชอบนั่งด้านหลังนะ ฉันคิดว่าพวกเขาจะชอบมัน แล้วก็อย่าลืมกำกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วย รถทั้งคันของฉันต้องนุ่มนิ่ม พรมสีรุ้งมีเท่าไหร่ก็ไม่พอห่มให้หมดเลย แล้วก็ตุ๊กตาด้วยฮอกกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ตกแต่งด้วยยูนิคอร์นแล้วก็ตุ๊กตาให้มากขึ้นน่ารักมากเลย เหลือแค่อีกนิดหน่อยรถของฉันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ว้าวอินิดภายในของเธอดูดีมากเลย ฉันจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องตกแต่งภายในเหมือนกันนะ แต่จะเจ๋งมากกว่าฝั่งนั้นล่ะ ฉันจะเพิ่มพรมสีดำสำหรับที่นั่ง ใส่แผ่นรองสีดำลงไปด้วย แล้วก็ฮักกี้วอกกี้ที่ฉันชอบที่มันเพิ่งไหม้ไปแล้วเป็นเป็นสีดำนะ อย่าลืมกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วยนะฉันนึกภาพออกแล้วว่าฉันจะขับรถบนถนนยังไงเนี่ย ตรงนี้เราจะติดค้างคาวแล้วก็ใยแมงมุมอีกสองสามตัว ส่วนตรงนี้ฉันจะแขวนเพื่อนของฉันเขาชื่อแจ็คนะเขาตลกมากเลยล่ะมันคือของขวัญจากพ่อแม่นะ กะโหลกแล้วก็แมงมุมด้วยอะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ พร้อมแล้วเป็นไงล่ะสวยมากเลยใช่ไหมเวนสเดย์น่าขนลุกมากเลยล่ะ แต่ว่า เธอยังมีเพื่อนอีกคนด้วยงั้นเหรอ ใช่เขาชื่อบ๊อบนะ โอ้นี่อะไรกันเนี่ย เพื่อนของฉันเองสวัสดีสิ อะไรน่าสยองขวัญนี่มันฮาโลวีนเหรอ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ ติงเอาไขควงมาให้ฉันเร็วเข้า อย่าขี้เกียจนะเอาเร็วเข้า ขอบใจนะ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะบอกเราหน่อยได้ไหม โอ้อินิสวัสดีเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าเวนสเดย์กำลังทำอะไรสักอย่างละแต่เราไม่รู้คืออะไรนะ ใช่เดี๋ยวฉันจะบอกทุกอย่างเอง ตอนนี้ติงเอาไขควงมาด้วย เน่แล้วติงไปไหนอะ ฉันจะไปหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอเธอก็หายไป เธออยู่ที่ไหน ออกไปเล่นที่ไหนฉันจะไม่ด่าเธอแล้วนะฉันแค่โกรธนิดหน่อยนะ ออกมานะ เขาไม่อยู่สักที่เลยหรือเขาตกนรกไปแล้วล่ะติงเธออยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ แล้วคิวยาเหยียดกันถนนนี่คืออะไรล่ะ อืมแปลกจังเลยพวกเขากำลังรออะไรกันอยู่นะ เอเน็ตเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไงเวนสเดย์ฉันแล้วก็ติงเปิดร้านเสริมสวยในนี้นะ เธอคิดว่าไง เธอทำอะไรนะ ติงเธอนี่มันน่าสิ้นหวังจริงๆ เอาล่ะฉันไม่ได้ตัดกุหลาบของฉันมานานแล้วฉันคิดว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมมากแล้วล่ะในตอนที่ฉันมีเวลาว่างนะ ดอกกุหลาบของฉันมันหอมมากเลยนะ ใช่แล้วแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็กระต่ายแสนน่ารักของฉัน โอ๊ยเวนสเดย์เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยดูสิกระต่ายของฉันน่ารักมากเลย สวยนะแต่ว่ามันขาวเกินไปนะ เออมาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรบ้าง แน่นอนไปดีกว่าเย้ปาร์ตี้ที่ลอสเวนเดย์ แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ หยุดก่อนนะก่อนอื่นเธอต้องปิดตาก่อน ไม่มีปัญหาฉันมีผ้าพันคอสีรุ้งสำหรับโอกาสแบบนี้แหละฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้อีนิดฉันว่าเธอต้องไม่ชอบเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลยทุกอย่างดูน่ากลัวและก็น่าขยะแขยงมากเลยล่ะ โอ้ลืมไปเลยมันคือรถของเวนสเดย์นี่ไม่เหนือความคาดหมายเลยนั่นเนี่ยอีนิดอดทนไว้นะมันน่ากลัวมากฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่งูนะ หรืออาจจะเป็นหนูล่ะเธอชอบมันหรือเปล่าล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อะไรนุ่มๆ น่าสนใจจังเลย เวนส์เดย์ฉันชอบเซอร์ไพรส์มากๆ อย่าเพิ่งเฉลยนะ รอก่อน โอ้ ฉันจับอะไรนุ่มๆได้อีกแล้วล่ะ ฉันว่ามันคือของเล่นละมั้ง ใช่ไหม โอ้ไม่นะ มันคืองู แต่มันมาจากไหนเนี่ย จริงด้วยเวนส์เดย์ใช่แล้วเวนส์เดย์มันตลกมากเลยล่ะ โอ้เย่เวนส์เดย์กำลังเล่นเชลโลของเธอล่ะ อยากฟังมานานแล้วนั่นเนี่ย ความสยองขวัญเนี่ยคืออะไรกำลังไหลเข้าหูฉันแล้ว ปิดเดี๋ยวนี้นะ มีแต่อินิดเท่านั้นที่สามารถฟังเพลงแบบนี้ได้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของฉันเลย ดีนะที่ฉันซื้อลำโพงใหม่ใส่ท้ายรถมาด้วยเหมือนกัน บ๊อบมาแสดงให้เธอเห็นดีกว่าว่าดนตรีที่แท้จริงเป็นยังไง โอ้ว้าว มันคือการต่อสู้ทางดนตรีงั้นเหรอ เจ๋งจังเลยล่ะ มาดูกันว่าอินิดจะทำยังไง อะไรนะ ฉันนึกว่าแมวตะโกนใต้หน้าต่างซะอีกนะเนี่ย มันคือเวนส์เดย์กับเชลโลของเธอ เวนส์เดย์เธอทำให้เพื่อนของฉันกลัวนะ มันคืออะไรกันอีกอะติงกำลังทำเพลงงั้นเหรอ ฉันเคยจะสอนซิมโฟนีคลาสสิกให้เธอนะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ฉันว่ามันเพราะมากนะ ฉันอยากเต้นเลยล่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเวนส์เดย์โอ้ก็ได้ ฉันยอมรับว่าเธอมีรสนิยมทางดนตรีเหมือนกันนั้นเนี่ย มีค่าให้เต้นเลยนะ สาวๆเจ๋งจังเลยพวกเธอมีบางสิ่งที่ชอบเหมือนกันด้วย ดนตรีนำทุกคนมารวมกันได้ ติงเธออัจฉริยะมากเลย ว้าว เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มี challenge รอพวกเธออยู่ หนึ่งในพวกเธอจะได้น้ำพุช็อกโกแลตไป และคนที่จะได้ไปก็คือคนที่วาดรูปได้สวยที่สุดด้วยปากกา felt tip แต่กฎสำคัญก็คือพวกเธอต้องวาดรูปด้วยปากไม่ใช่มือ พวกเธอมีเวลาวาดหนึ่งนาทีและเริ่มได้ ฉันต้องชนะ เพราะไม่มีใครเก่งกว่าฉันแล้ว ฮะ เธอกำลังจะแพ้ต่างหาก เพราะฉันกำลังวาดรูปที่ดีที่สุด และดูเหมือนว่าชัยชนะจะอยู่ไม่ไกลแล้ว เธอเหรอให้นภพเป็นสีน้ำเงินยังง่ายกว่าเลย ไม่ล่ะ ฉันต่างหากที่จะชนะ และตอนนี้ฉันก็มีความคิดดีแล้ว ทำไมโมแต่นั่งเป่าสีล่ะ ก็แค่ถอดฝาออกมันออกมา ว้าว ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้บ้างนะ ฉันต้องลองบ้าง อ้าเธอลองหรือยัง มันได้ผลไหม ซูซี่เธอไม่อายบ้างเหรอ ฉันหวังว่าเธอจะเป็นเพื่อนฉันนะ แต่เธอกลับหัวเราะฉัน ฉันต้องให้บทเรียนเธอสักหน่อยแล้ว ด้วยขนนกธรรมดาอันนี้ ฮะฮะใช่ แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ตอนนี้งานของฉันเหมือนถูกปาด้วยมะเขือเทศ หรือแย่กว่านั้นอีก ตอนนี้ซูซี่ก็แพ้แน่ๆโอ้จริงเหรอ เธอหัวเราะฉันใช่ไหม เธอก็ต้องแพ้เหมือนกัน เอานี่ไปเลย โอ้ให้ตาย เธอทำอะไรลงไปนะ และเธอก็ต้องได้รับบทเรียนเหมือนกัน ไม่นะ อย่าได้โปรด พวกเธอหมดเวลาแล้วโชว์งานของพวกเธอได้ จูลี่รอยแดงๆนั่นคืออะไรกัน เธอทำสีหกเหรอ น่าจะบนหน้าของเธอด้วยใช่ไหม ซูซี่ แล้วทำไมรูปของเธอถึงเป็นสีแดงเหมือนกัน นี่พวกเธอแอบกินมะเขือเทศเหรอ พวกเธอเอาชนะด้วยรูปแบบนั้นไม่ได้นะ รูปของมิลาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ไม่เลอะสีแดง งั้นก็มิลาเธอชนะ เย้ ทั้งหมดเป็นของฉัน ไงเธอเจ้าช็อกโกแลตแสนอร่อย เราก็อยากกินเหมือนกันนะ และเราต้องได้มัน อืม นี่มันดีสุดๆเลย โอ้ฉันมีความสุขมากเลยที่ชนะ โอ้เยี่ยมไปเลย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด ก็เธอไม่แบ่งใคร เธอไม่อายบ้างเหรอ โอ้ให้ตาย พวกขี้ขโมย ครั้งนี้รางวัลของพวกเธอเป็นสิ่งที่ดูสมจริง พวกเธอเห็นหมาน้อยน่ารักตัวนี้นี่ไหม แต่รางวัลไม่ใช่มันนะ แต่เป็นอึที่มันทิ้งไว้ต่างหาก และรอบนี้พวกเธอต้องวาดด้วยปากอีกครั้ง ทำให้เต็มที่ จับเวลา ฉันว่าไม่มีอะไรง่ายไปกว่าการวาดรูปอื่นแล้วล่ะ เพื่อที่จะทำให้มันสมจริงสุดๆ ฉันต้องใส่กลิ่นลงไปด้วย และฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แบบนี้ยังไงล่ะ กลิ่นอะไรนะ นี่มีหนูตายในห้องเหรอ หรือมีอะไรเน่ากันนะ ฉันรู้สึกจะป่วย อ๋อโทษที พอดีว่าฉันไม่ล้างเท้ามาเดือนหนึ่งแล้ว มันยากมากที่จะวาดด้วยเท้า แต่ในทางกลับกันฉันว่าวาดด้วยศอกมันสะดวกกว่าเยอะเลย ใช้ศอกเนี่ยขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ปากเปิด แล้วก็วาดลงไปเลย โอ้หลุดไปแล้ว ไม่มีปัญหา ฉันมีปากกาอีกหลายอันเลยนะ เอาไม่นะ ไม่นะ สาวๆ หยุดวาดได้ และถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว มิลาระเบิดดูไม่แย่ แต่ฉันเคยเห็นที่ดีกว่านี้นะ ตัวอย่างเช่นของซูซี่ นั่นเยี่ยมไปเลย ว้าว
Cool.
เอ่อเออของจูลี่ไม่น่าประทับใจสักนิด บางทีเราอาจจะอยากจะเพก็ได้ก็เอาตามนั้น และคนที่ได้เออไปก็คือเธอ อะไรกัน เพราะซูซี่ทำให้ฉันเมาเท้าน่ะ และฉันจะไม่ยอมกินมันเด็ดขาด เธอต้องกินนะ มันคือกฎ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ฉันคิดว่ามันเป็นช็อกโกแลตกันแล้วกัน
Awesome!
นี่เธอกินเออจริงๆเหรอ ไม่ใช่ นี่มันช็อกโกแลตจริงๆต่างหาก สาวๆ พวกเธออยากลองกินไหม ไม่ล่ะขอบคุณ ในรอบนี้รางวัลของพวกเธอก็คือปลา ทั้งคาวและไม่อร่อย ก็นะพวกเธอต้องวาดมันด้วยซอส ฉันว่ามันต้องสนุกและไม่ธรรมดาเลย งั้นพวกเธอก็ลงมือได้ จับเวลา ฉันไม่เคยวาดด้วยซอสมาก่อนเลย ฉันหวังว่ามันจะออกมาสวยงามนะ มีให้เลือกเยอะเลย และฉันจะเลือกสีที่ดีที่สุดเลย แต่ทำไมเธอถึงทิ้งไว้บนหัวฉันล่ะ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันต้องลงมือเหมือนกัน นี่จะต้องเป็นรูปที่แสนอร่อยเท่าที่ฉันเคยวาดมาก่อน ฉันจะเริ่มด้วยซอสมะเขือเทศ ส่วนฉันจะเริ่มด้วยซอสชีส และมันเป็นสีเหลือง และมันต้องเข้ากับปลาตัวนั้นแน่ๆ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ซอสชีสนี่มันหมดเร็วจัง ต้องหาอะไรมาแทนแล้วล่ะ ซอสมะเขือเทศนี่แหละ ใช้ได้เลย แล้วก็ทาลงไปแบบนี้ ฉันคิดว่ามันออกมาดีสุดๆเลย โอ้ให้ตายแม้แต่ซูซี่ก็วาดได้เร็วกว่าฉันอีก ฉันต้องรีบแล้วล่ะ อ๋อใช่แล้ว ฉันมีห้านิ้วนั้นก็หมายความว่าฉันมีห้าพู่กันที่จะระบายพร้อมกันไปเลย โอ้แต่ซอสอร่อยมากเลย ฉันว่ามันไม่เป็นไรถ้าจะกินดูนิดหน่อย อร่อยจัง ไม่ มันยังไม่พอ ฉันต้องการซอสเพิ่มอีก มิล่าเธอกำลังกินซอสเหรอ โดยที่ไม่มีมันฝรั่งเนี่ยนะ ฉันว่างานของฉันเรียบร้อยแล้วล่ะ อ๋อ ไม่นะ ไม่ใช่บนรูปของฉัน ดูเหมือนฉันจะทำพลาดไปแล้ว นี่มันอร่อยสุดๆเลย โอ้ฉันกินซอสจนหมดเลย งั้นฉันต้องแพ้แน่ๆตอนนี้ หมดเวลา ถึงเวลาดูผลงานของพวกเธอกันแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันทำได้ ก็สลับรูปกับซูซี่ยังไงล่ะ ฉันรออยู่นะ
Oh my.
จูลี่เธอทำอะไรน่ะ มันไม่เหมือนปลาสักนิดเลย เมลาโชว์ให้ฉันดูซิว่าเธอวาดอะไร ว้าวมันดูดีมาก
All right, all right.
นี่เป็นรูปที่ดีที่สุดที่วาดด้วยซอสที่ฉันเคยเห็นมันเลย
Ready?
ซูซี่ส่วนเธอไม่ได้พยายามสักนิดเลย งั้นฉันคงต้องเอาปลาตัวนี้ให้เธอ ฉันหวังว่าเธอจะชอบกินปลาดิบนะ ฉันเหรอ ฉันถูกโกงนะ ฮ่าฮ่าใครแถวนี้ต้องกินปลาดิบแล้วล่ะ ทำไมเธอถึงคิดว่ามันแย่ล่ะ มันเอาไปทำอาหารได้นะ และฉันก็มีที่เผาด้วยอ่าเธอทำอะไรนะ โอ้โทษที ฉันไม่รู้วิธีใช้มันน่ะ
Oh.
ฉันว่าต้องเอาไปเจาะกับปลาสินะ ดูสิว่าน่ากินขนาดไหน ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารดีๆสักที อร่อยจัง สาวๆรางวัลสุดแสนน่ารักกำลังรอเธออยู่ในรอบนี้ ก็คือแมวขนนุ่มฟูสุดๆตัวนี้ สิ่งที่พวกเธอต้องทำก็คือแต่งหน้าให้เหมือนแมวน้อยตัวนี้ ใครที่ทำได้ดีที่สุดเอาลูกแมวไปเลย และเช่นเคยเธอมีเวลาหนึ่งนาทีและเริ่มได้ แค่นี้ฉันก็ดูเหมือนลูกแมวอยู่แล้ว ดังนั้นฉันคงไม่ต้องทำอะไรมากมาย ซูซี่เธอหวังสูงไปแล้ว เห็นชัดเลยว่าฉันต้องเป็นผู้ชนะ ไม่มีใครบอกเธอให้ส่องกระจกเหรอ ฉันไม่เข้าใจว่าเธอแต่งหน้ากันได้ไงไม่มีมันน่ะ ต้องแต่งหน้าด้วยกระจกสิ มันถึงจะแต่งหน้าได้ง่ายๆ แบบนี้สิง่ายขึ้นเยอะเลย ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว ทุกคนเทียบฉันไม่ได้เลยเพราะเมคอัพของฉันมันสวยที่สุด ว้าว มิลาดูจูลี่สิ เธอขี้โกง เธอกำลังใช้กระจก จริงๆแล้วเธอไม่ควรใช้มันนะ ฉันว่าเธอต้องได้รับบทเรียนสักหน่อย ฉันเห็นด้วยและฉันรู้แล้วต้องทำยังไง นี่ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ทำไม เธอทำเมคอัพของฉันเละหมดแล้วนะ ตอนนี้ฉันต้องแพ้แน่ๆอืม ฉันอยากได้ลูกแมวตัวนั้นจริงๆนะ อืม ฉันมีความคิดดีๆในการจำกัดผู้แข่งขันต่อไปแล้ว ซูซี่ฟังนะ เธอต้องเติมจมูกนิดหน่อย ให้ฉันช่วยนะ เอาสิ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฉันเต็มใจเลย ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเลย เธอดูเหมือนแมวเหมียวตัวน้อยแล้ว ขอบคุณมากนะฉันรู้ว่าเราเป็นเพื่อนแท้ งั้นมาตัดสินใจกันดีกว่าว่าใครจะได้เจ้าตัวน้อยนี้ไป จูลี่
Oh my.
หน้าเธอดูไม่ได้เลย เธอแต่งหน้าไม่เป็นเหรอ ซูซี่ เธอทำอะไรลงไป เราไม่ได้กำลังจะเล่นบทโจรสลัดกันสักหน่อย โอ้มิล่ายายตัวแสบ แต่เมคอัพของมิล่าสิทำออกมาได้ดีมาก งั้นเจ้าเหมียวขนปุยจะกลายเป็นเพื่อนของเธอ เย้ ฉันจะรักแก ฉันจะให้อาหาร และแกจะเป็น ฮะชิว โอ้ไม่นะ ฉันคิดว่ามิลาแพ้ขนแมวแน่ๆงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเราจะดูแลเจ้าตัวน้อยเองฮะชิว
Oh my.
ว้าว มิลามีผื่นขึ้นเต็มไปหมดเลย เราน่าจะโทรเรียกหมอใช่ไหม เจ้าขนปุย เค้กสวยจังเลย
Okay.
ฉันพร้อมเลือกของตกแต่งให้ตัวเองแล้วล่ะ โอ้โหเยลลี่หนอน เจ๋งไปเลย ดูนี่สิมีเยอะแค่ไหน เอาล่ะ ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ฉันกลัวว่าจะได้อะไรที่น้อยกว่า ฉันรู้อยู่แล้ว หนอนจริงๆ น่าขยะแขยงจังเลย เอ้ย น่าเกลียดน่ากลัว ฉันไม่อยากใส่มันลงไปบนเค้กของฉันนะมันมีอะไรที่เธอทำได้แล้ว เธอต้องทำตามกฎนะ ไม่ว่าชอบหรือไม่ก็ตาม ฉันหลับตาไว้จะได้มองไม่เห็นมัน แม่จ๋าพวกมันขยับได้แย่ที่สุดเลย ทำไมน้อยจังล่ะ ต้องใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ฉันไม่คิดว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ เรานึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน ก็ใช่ แต่ฉันไม่ใช่เป็นคนคิดกติกา เพราะงั้นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันไม่เอาสิ่งนี้เข้าปากหนอนโยเยะ งานนี้ฉันไม่รอดแน่ น่าขยะแขยงต้องรีบกินเค้กส่วนที่ไม่ตกแต่งให้หมด เอ้ยยังน่าขยะแขยงอยู่ดีแต่ไปด้วยรสชาติของหนอน ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังคลานอยู่บนหน้าของฉัน ไม่นะไม่ใช่ตรงนี้ เออมีในหูด้วย มันกระดึบเข้ามาในผมฉันนะ มันเลยจะจบสักทีเรื่องนี้ ระวังหน่อยได้ไหม มีหนอนปลิวมาที่ฉันด้วยนะ เขายังช่วยเธอกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่เยลลี่หนอนของฉัน ตกแต่งแบบนี้ดีมากๆเลย มั่นใจว่ามันไม่เพียงทำให้เค้กของฉันดูดีเท่านั้น แต่ยังทำให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วย ดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่าทึ่งจริงๆ และก็อร่อยอย่างที่เธอนึกไม่ออกเลย ฉันพร้อมกินเค้กทั้งหมดในครั้งเดียว ฉันนึกไม่ออกเลยว่าอาจจะจับคู่ได้ลงตัวเท่านี้ เค้กให้ฉันกินบ้างได้ไหม อย่างนั้นก็สักชิ้นนะ ได้โปรด
Could you please?
เธอบ่นอะไรเนี่ยไม่ต้องฝันเลย ฉันไม่ได้หวังจะได้คำตอบอื่นอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอเองเพื่อนรัก นั่นมันอะไรนะผู้บุกรุก ฉันต้องปกป้องเค้กของฉันให้ถึงที่สุด มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ป้องกัน ตาเธอป้องกันแล้ว ฉันโจมตีบ้าง โจมตีรุนแรงมาก เธอเก่งจริงๆ ฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเค้ก ฉันแพ้แล้ว ฉันไม่ลองเค้กเลย ฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ แต่ว่าฉันมีแผนใหม่แล้ว นี่ทำอะไรนะมิล่ะ เป็นไงล่ะ นี่เค้กทั้งหมดก็เป็นของเธอแล้ว ก็สุดยอดไปเลย สกปรกจริง ฉันพร้อมหมุนวนล้อก่อนอีกครั้งหนึ่ง ฉันกำลังจะปลิวแล้วไหมนะ ลมแรงมาก ไม่จริงอะ มันคือพริกอะ ในที่สุดได้ของได้แย่ไม่ใช่ของหวานแล้ว มาดูกันว่าเธอจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง ฉันแน่ใจว่าครั้งนี้โชคจะเข้าข้างฉัน เธอได้เยลลี่ลูกตา นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมล่ะนี่แหละยุติธรรม วงล้อแห่งโชคชะตาตัดสินแล้ว ดูสิเยลลี่ลูกตามันดูดีมากบนเค้ก โอ้พระเจ้าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวที่สุดเลย ฉันจะจำเค้กก้อนนี้ตลอดไป ฉันก็อยากลองเหมือนกัน อะไรอะ เมื่อกี้เธอยังไม่แบ่งฉันเลยนะ ฉันก็ไม่แบ่งเธอเหมือนกัน ยายบ้า เธอเกือบทำฉันเจ็บแน่ ทีนี้ฉันได้ไม่พยายามกินเค้กของฉันอีกไง แล้วทำไมฉันต้องใช้ส้อมด้วย ฉันจะกินด้วยมือ และมันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ยังเข้าปากได้มากขึ้นด้วย ฉันจินตนาการได้เลยมันต้องอร่อยขนาดไหน ไม่ใช่เค้กแต่เป็นความฝันอันแสนหวาน เธอพูดถูกแล้ว แต่มีข้อเสียข้อนึง มันหมดเร็วเกินไป ตอนนี้เหลือแค่เยลลี่ลูกตาหนึ่งลูก โยนเข้าปากไปเลยเป็นไงล่ะ เอาไม่นะ ฉันพลาด ไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นได้ยังไง ของขวัญจากสวรรค์ ในที่สุดก็ได้ลองเยลลี่ลูกตาแล้ว และตอนนี้กินเค้กกับพริกของเธอซะ ขอบคุณที่ช่วยเตือนนะ เอาล่ะมาเริ่มจากตกแต่งก่อน มันก็ออกมาไม่เลว ดูสิ สีเข้ากันมากๆเลย นี่มาดูกันว่าเค้กของเราจะมีรสชาติยังไง จะกินไม่มีพริกจะดีกว่านี้ดูเหมือนจะหนีไม่พ้น คงต้องลอง ฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดแล้ว ไม่ ฉันไม่ชอบพริกเลย นี่ทำไมน้อยจังล่ะ หยิบไปหลายชิ้นพร้อมกันไปเลยสิ เดี๋ยวเธอจะได้เห็นนะ มันต้องเกิดเรื่องเลวร้ายแน่ อย่ามาดราม่านะ รีบๆกินให้หมดเลย หมดแล้วหวังว่าตอนนี้จะมีความสุขนะ โอ้ไม่นะดูเหมือนจะมีไฟออกมา แม่จ๋าฉันกำลังลุกเป็นไฟ ดูเหมือนว่าฉันทำเกินไปแล้วฉันไม่ได้บังคับว่าเธอกินพริกให้หมดเลยแป๊บนึงนะแคทเอาน้ำไป โอ้ยเขายังชั่วขอบคุณนะ ถึงตาฉันหมุนวงล้อก่อนบ้าง กระบองเพชรต้องอย่างนี้สิ มันมันเต็มไปด้วยหนามจะกินได้ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะฉันว่ามีข้อผิดพลาด วงล้ออยู่ที่มันฝรั่งทอดนะ โอเคโอเคคงไม่สำเร็จ ใช่แล้วเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ทีนี้ฉันจะหมุนวงล้อบ้างสัญชาตญาณบอกฉันว่าต้องได้ของอร่อยแน่ๆ หมากฝรั่ง สัญชาตญาณของฉันไม่เคยทำฉันผิดหวัง อะไรกันเนี่ยมีหลากหลายมาก แบ่งให้ฉันสักอันก็ยังได้เลยนะ ฉันไม่ได้อยากแบ่งไง ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คิดว่าเราทุกสิ่งเข้าด้วยกันมันออกมาสวยงามมันก็สดใสมากๆโอ้กลิ่นก็หอมสุดๆฉันอดใจไม่ไหวที่จะกินมันเลยนะเนี่ย มันดูสุดยอดไปเลยฉันอยากมีเค้กแบบนั้นบ้างจัง ไม่จำเป็นต้องใช้หมากฝรั่งให้หมดหรอกนะเราสามารถกินแบบนี้ก็ได้ ใช่เธอพูดถูกแล้ว ดูนี่สิ ฉันมีหัวใจ ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ ฉันคิดว่ามันทำให้องค์ประกอบทั้งหมดดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นี่มันอัจฉริยะเธอเป็นนักตกแต่งที่ยอดเยี่ยมขอบคุณนะ ในที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึงแล้ว มาลองสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาดีกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยมันต้องอร่อยมากๆนะ ใช่แล้วเธอพูดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะกินหมดด้วย เคสแต่เธอเลอะเทอะมากเลยอะมารยาทในการกินของเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ยอมรับมาเถอะว่าเธออิจฉาฉัน โอ้ฉันลืมไปเลยว่าเราสามารถเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งได้ด้วย เธอน่าจะพอได้แล้วมั้ง ลูกโป่งทำให้ฉันกลัว มันใหญ่มาก พอกันทีฉันต้องอยู่เรื่องนี้ โทษทีนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมิล่ะ เพราะเธอฉันเลยเต็มไปด้วยหมากฝรั่งแย่ที่สุด เธอเป็นคนผิดนะฉันบอกอยู่ตั้งนานแล้ว โอ้ยกระบองเพชรเต็มไปด้วยหนามอะเจ็บจังเลยฉันกินไม่ได้จริงๆคิดอะไรสักอย่างสิปัญหาของเธอเอง ฉันมีไอเดียแล้วฉันจะพยายามทำให้มันเป็นจริง กรรไกรใหญ่เกินไปอะฉันต้องการอะไรที่เล็กกว่านี้ นี่ก็ใหญ่เกินไป แต่กรรไกรตัดเล็บนี่สิพอดีเลย เวลาตัดหนามของกระบองเพชรแล้ว หนามไม่เห็นเข้ากับมันเลย แผนสุดยอดไปเลยฉลาดมาก ขอบคุณนะหวังว่าตอนนี้ฉันสามารถกินกระบองเพชรโดยไม่บาดเจ็บได้แล้ว แต่ว่าทำไมนานจังฉันง่วงแล้ว นี่ตื่นดิ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันเจ็บนะ ตกแต่งเค้กของเธอแล้วกินมาเร็วๆเลย ฉันนึกอะไรได้แล้วฉันจะขุดกระบองเพชรลงไป แบบนี้ใช้ตกแต่งได้สวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ดูสิ เป็นชั้นที่เรียบเนียนมาก ฉันทำได้ดีจริงๆ ฉันดีใจกับเธอด้วย เอาล่ะได้เวลาหาคำตอบมีรสชาติยังไงแล้ว กระบองเพชรมีรสขมเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ไม่เลวนะ เยี่ยมไปเลย